วันนี้มารีวิวแกเรตเบลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะคุ้มไหมนะครับ ทั้ง เอ ทู เอส แล้วก็ Manager ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับ stat เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงครบนะครับแกเรตเบล work rate สูงกลางนะครับ เล่นได้ สาม ตำแหน่ง speed หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เลยนะครับ และนี่ครับหลายคนถามกันมานะครับ ตัวใหม่อัพอะไรนะครับ อัพประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ในของตำแหน่งกองหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบลในโหมด เอ ทู เอส กันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ เจ็ดดาวนะครับ ยังไม่ได้กดมากนักนะครับ เป็นไอดีของเพื่อนผมเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูความเก่งของแกเรตเบลนะครับ สำหรับโหมด เอ ทู เอส ซึ่งมาในแผน สี่ สาม Holding นะครับ เจอกับเวียดนามนะครับ คนนี้
And good evening on what is a
เรอัลมาดริดนะครับ ก็ทีมนี้นะครับ ต่อไปอนาคตน่าจะเป็น full มาดริดนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะได้ค่าพลัง full team ด้วยนะครับ เจอกับ สี่ สาม Holding เช่นกันนะครับ ของเขามีครับด้วย เดี๋ยวเรามาดูเกมกันนะครับ เวลาครับ หยอดมาลูกนี้โยนครับ โยนครับได้ดีด โอ้โห ยังไม่ผ่านดอนนารุม่านะครับ ทักทายเวียดนามไปก่อนนะครับ โยนครับครับ บอลที่เบล ของเขามีเบลด้วยเหมือนกันนะครับ บอลที่เวียล่ะ มาที่โยนครับ มาที่จูดเบลลิงแฮมครับ เบลไม่ผ่านจูดนะครับ และต่อมาสวยแล้วครับ จังหวะนี้โยนครับ open up หนึ่งทีเบลเติมนะครับ แล้วเบลจังหวะนี้ได้บอล เบล เบล โอ้โห ไม่ได้ยิงนะครับ และเบล เบลยังได้อยู่นะครับ แล้วเบลสับมาลูกนี้ โอ้โห ไม่ผ่านนะครับ ติดเบเกนบาวเออร์ ไหลมาที่ชิโนล่าครับ อิลาติโก้มาสวยแล้วครับ จังหวะนี้ เข้ากลางมาที่โยนครับ ยังไม่ผ่านลูซิโอนะครับ เอาละครับ เราได้สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และลูกนี้โรนัลโดหลุดไปแล้วครับโรนัลโด โรนัลโด โรนัลโด โดนคานาวาโร แต่ยังได้อยู่ ก็ยังไม่ผ่านเบเกนบาวเออร์นะครับ ยังคงเก่งมากๆนะครับ เบเกนในโหมด เอ ทู เอส ครับครับ มาที่ชิโนล่า ไหลมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านลูซิโอนะครับ ได้สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับโรนัลโดมาที่ครับ ครับไปแล้วนะครับ แล้วเบลเติมนะครับเพื่อนๆ เบลเติมนะครับ ครับปาดมาลูกนี้เบล โอ้โห อย่างสวยนะครับ ปาดไหมเบลลูกนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ แล้วยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ไม่เหลือนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือวิธีการเล่นแกลเดตเบลนะครับ เสียมสามโมดิ้งถือว่าเหมาะมากนะครับเพื่อนๆ
Vieira. And on to Zambrotta.
ซัมบอต้าครับ
Vieira.
ตูเร่
Bellingham.
เบลลิงแฮมจังหวะนี้ยังได้อยู่นะครับ
Now Cruyff.
แล้วบอลที่เบลครับ ของเขาก็มีเบลเหมือนกันยังไม่ผ่านนะครับ
Gullit. Cruyff.
บอลที่เบลลิงแฮมครับ มาที่เบลครับ เบลจะลองสับดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เร็วมากนะครับ
And support available.
และจังหวะนี้ได้เปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดนะครับ เพื่อนๆไปลองอัดเปิดกันดูนะครับ ผมว่าแผ่นหน้าเนี่ย น่าจะเป็นเมตานะครับสำหรับการเปิด เนี่ยยอมรับก็คมอยู่แล้วนะครับ นำไปก่อนนะครับ สองศูนย์ ถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับ ในส่วนของเกมรุก ครับยืนหน้าเป้านะครับ
Second half then, and it's not Chelsea that they need
บอลที่เวียร่าครับ มาที่ซัมบอส เบเกนบาวเออร์
Patrick Vieira.
ตูเร่ครับ เบลลิงแฮมเข้ากลางมาที่ยอนครับ
The ball forward.
มาที่ชิโนล่า ชิโนล่าลีนเชียงหนึ่งทีครับ แล้วคืนเข้ากลางมาที่เวียร่า มาที่ตูเร่ครับจังหวะนี้
And return to Vieira.
แล้วครับไม่ผ่านลูซิโอนะครับ เราได้สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบลครับ ไหลมาที่โยนครับ จังหวะนี้โยนจะไป โยนโอ้โห ยังไม่ผ่านเตโอนะครับ
Bellingham.
บอลที่ชิโนครับ จังหวะนี้อิลาติโกมาไม่ผ่านไมคอนนะครับ เอาละครับ เราได้สวน
Patrick Vieira.
ไหลมาจังหวะนี้ติด
Well read to put an end to that attack.
บอลที่ชิโนล่าครับ โยนครับลูกนี้โยนครับ ไหลมาที่เบลไม่ผ่านมาเซโลนะครับ เราได้สวนอีกครั้งหนึ่งครับบอลที่แกลเดตเบล ชิงกับโยนครับครับลูกนี้ยกมาสวยเลยครับ โอ้โห ยังไม่ผ่านเตโอนะครับ ความเร็วโดยรวมอาจจะไม่เวอร์นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยมีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงเนี่ยคมนะครับเพื่อนๆเบล
Spotted, and it's going to
ไมคอนครับทุ่มมาที่เบลครับจังหวะนี้
Bellingham.
บอลที่เบลลิงแฮมครับ แล้วเบลเลี้ยงลายอยู่ ลูกนี้หลุดมา โอ้โห เลี้ยงลายสุดยอดนะครับ แกลเดตเบลลูกนี้ และดูเบลลิงแฮมจ่ายครับ โอ้โห killer pass ลูกนี้แล้วยิงอย่างคมนะครับเพื่อนๆ ไม่แรงนะครับ แต่ว่ามุมดีมาก สองเมตรนะครับ เกมนี้ โดยสรุปนะครับ ความเร็วอาจจะไม่เวอร์เหมือน stat นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าความคล่องมีนะครับ ยิงคมแล้วก็ยืนตำแหน่งดีมากนะครับ ในโหมด เอส ทู เอส ผมให้เก้านะครับแกลเดตเบล ผมให้เก้าเต็มสิบ ผมว่าความเร็วบางทีกองหลังก็ยังวิ่งทันนะครับ แต่ผมชอบเรื่องการยืนตำแหน่งนะครับ การหาพื้นที่ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับเบล แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ สามศูนย์ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ เก้าเต็มสิบนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ หลังเกมเขาไม่ได้ยิงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโหมด Manager กันบ้าง นี่นะครับ Manager Top ร้อยนะครับ สี่สิบแปด ดาวนะครับเพื่อนๆ ก็ผมยังเล่นแผนเดิมนะครับ เป็นสี่สามสาม Holding นะครับ
Hello, it's great to be with you.
ถ้าใครอยากได้เทคนิคก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆสำหรับ
About the weather.
สี่สามสาม Holding นะครับ
Position, and alongside me is the former
ผมเอาตัวนี้โค้ชลงมานะครับ สี่สามสาม Holding
Everyone here on
แทนกุลลินนะครับ ด้วยโค้ช โอ วี อาร์ เยอะกว่าด้วยนะครับ
And they take on
บอลที่เวียร่าครับ เบลลิงแฮม
Stadium. We've got two teams full of quality.
มาที่ตัวนี้โค้ชครับ โยอันครับโรนัลโดครับโรนัลโดลากมาแต่ยิง โอ้โห ไม่ผ่านเฟอร์ดินานด์นะครับ เฟอร์ดินานด์ เอ ไอ ดีมากนะครับเพื่อนๆ
Ronaldo.
โรนัลโดครับ พี่โดครับ พี่โดตัวนี้ต้องยืนหน้านะครับ มันจะเก่งกว่ายืนปีกนะครับ
Done, Stuart. He wasn't miles away.
No, he wasn't, because he
บอลที่ฟันเดอร์ซาร์ครับ มาที่ลูซิโอ เบลลิงแฮมครับ โรนัลโดเล่นกับโยนครับ มาที่มาเซโล เข้ากลางมาที่โทนี่โคส แล้วตัดมาลูกนี้เบลครับ โอ้โห หลุดเดียวแบบนี้ เรียบร้อยเพื่อนๆ โอ้โห เวียร่านะครับ สวยจัดเลยนะครับเพื่อนๆ เบลคือยืนตำแหน่งดีจริงๆนะครับ เลี้ยงลายกองหลังดีมากนะครับ หนีตัวประกบ ทาง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับเพื่อนๆ เห็นได้ชัดเลยนะครับ เอ ไอ มันดีมาก ในเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับ
Restart the game.
แทบจะไม่ล้ำหน้าเลยนะครับ จ่ายไปเนี่ยหลุดตลอด
An equaliser.
โตได้ครับ
Cristiano Ronaldo.
เมสซี่เล่นกับโรนัลโด ทีมเขามีทั้งเมสซี่แล้วก็โรนัลโดนะครับ ถือว่าตึงนะครับ ทีมเขา
And Messi
เนี่ยเมสซี่
forward. What's he gonna do?
เมสซี่ยังไม่ผ่านลูซิโอนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่ เมสซี่ครับ เมสซี่เปิดมาเข้ามือนาซา นาซาเตะขึ้นมานะครับ เราเก็บได้นะครับ โรนัลโด บอลที่ตัวนี้โค้ช โรนัลโดครับ เข้ากลางมาเวียร่าสวยเลยครับ จังหวะนี้ ออกข้างมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมคืนเวียร่า โอ้โห อย่างสวยนะครับเพื่อนๆ เวียร่าอย่างเก่งนะครับ เวียร่าร้อยเก้าตัวนี้ เอ ไอ ยังสุดเหมือนเดิมนะครับ ทาง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับ และดูเบลลิงแฮมจ่ายลูกนี้
Keep your composure and
อื้อหือเท้าซ้ายลูกนี้ ขอแค่ตรงกรอบนะครับ ยังไงก็เข้า นำไปก่อน สองศูนย์ นะครับ ถือว่าตึงนะครับ เสียมสามโมดิ้ง ซีดานครับ เบลลิงแฮม บอลที่ซีดานครับ ทีมเขาก็มีแต่ตัว manager นะครับ เดี๋ยวโดนโดลูกนี้ โอ้โห โล่งๆเลยครับเพื่อนๆแบบนี้ไม่เหลือนะครับ สกัดไม่ขาดนะครับ น่าเสียดายนะครับ จังหวะนี้ โดนหลวนโดนล่อเป้านะครับ เรียบร้อยนะครับ สองหนึ่ง
The replay
นี่ครับ เคลียร์ไม่ขาดนะครับ แล้วตูเล่จ่ายให้โรนัลโดโล่งๆนะครับ เรียบร้อย ไม่เป็นไรนะครับ เรายังนำอยู่ มาลุยต่อครึ่งหลังนะครับ บอลที่ซีดานครับ โรนัลโด บอลที่โรนัลโดอีกครั้งหนึ่ง มาที่เมสซี่ครับจังหวะนี้น่ากลัวเลยครับเมสซี่ แล้วซีดานได้ยิง ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
Well, I think he should do better there, but at least they're now knocking at the door.
ปันเดซาครับ มาเซโล ต่อมาที่โรนัลโดเข้ากลางมาที่โทนี่โคส บอลที่ไมคอนครับ มาที่เบล เบลเข้ากลางมาที่โค้ชได้ยิงลูกนี้ ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
Decent effort, but not quite good enough to extend
ปีเตอร์เชคครับ โด่งมาลูกนี้ เรายังเก็บได้นะครับเวียร่า เข้ากลางมาที่โค้ช เนี่ยเซียมสามโฮดิ้งก็ค่อยๆเซตบอลนะครับ เข้ากลางได้ออกข้างได้นะครับ โรนัลโดไหลมาลูกนี้โอ้โห ยังไม่ผ่านฟันไดนะครับ เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมอย่างเด่นเลยนะครับ ทั้งสองทีมเลย เก่งมากนะครับ ตัวนี้ ทาง เอ ทู เอ และก็ Manager เลยนะครับ แล้วโรนัลโดจังหวะนี้ครับ เนี่ย เอ ไอ ยังคงเลี้ยงบอลเก่งเหมือนเดิมนะครับโรนัลโด แล้วได้ยิงครับตูได้โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับ
Well, he did have options.
ทีมเราก็โอเคนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนตัว บอลที่โทนี่โค้ชครับ ไมคอนเล่นกับเบลครับ เบลครับ เบล โอ้โห แล้วเบลหลอกเฮนรี่โคไปดื้อๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วเบล เบลหยอดมาลูกนี้โรนัลโด โอ้โห เบลเลี้ยงผ่านเฮนรี่โคไปดื้อๆเลยนะครับ แล้วก็เท้าซ้ายสี่เปิดอย่างดีนะครับลูกนี้
Here's the replay, and it all starts
นี่เพื่อนๆหยอดมาให้โรนัลโดแบบนี้ไม่เหลือนะครับ
to get on the end of it. And then Ronaldo
เรียบร้อยนะครับ สามหนึ่ง เกมนี้ เบลหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับ อย่างเก่งนะครับเพื่อนๆเบล ผมให้สิบเต็มสิบนะครับ ในโหมด Manager แกลเดดเบล เห็นแล้วนะครับ เปิดได้ยิงได้นะครับ ที่สำคัญคือมันยืนตำแหน่งดีมากนะครับเพื่อนๆ ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับ ชอบมากนะครับ เบลตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับเพื่อนๆ ก็แลกได้เลยนะครับพันห้า เอ็ม วี พี เป็นวิเอล่านะครับ แปดจุดแปด เบลเราก็ แปดจุดสาม นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ